อ่ะ มาแล้วค่ะ เจ้าหญิง
อ้าวหวัดดีจ้าพี่น้องอ๋อหวัดดีอ๋อบ่ได้พ้อกันโดนขึ้นฮอดกันเนาะอืม
องค์หญิงแห่งเมืองบริสโตล
เชิญจ้ะเชิญเสด็จพี่ เชิญหากิน
ไปเบิ่งเขามีงานนี่อย่างอยู่ในนี่ไปเบิ่งดู
มามาหารักอันนี้มาเชิญเรากินได้แล้ว
เขาทั้งพี่หญิงเขาตามไม่ยิ่งคนนั้นย่างไป
เอากันยังมันนี่ก็ได้อยู่นี่มาลักกินแบบแอปเปิลจะข้าวกัน มา มาลักกินแบบแอปเปิลกัน แอปเปิลกินได้เดี๋ยวลองกินดู ถ้าน้อยมันกินได้ยังไงเดี๋ยว
จะเป็นอะไรไปหากินของเขา ไป
โอ้ยนายอุ้ยคืออะไรครับ อืม
ว่ามะเขือเทศก็มี
ที่เราซักยังไงเส้นเดา มักเมาเนี่ยมักเมาเห็นไหมมักเมาฝรั่ง นี่มาพี่น้องมั้ง เดี๋ยวจะชิมมันแซ่บป่ะ นี่เป็นไงกินได้บ้าง พวกเขามากำเอาเขาบอก
นางไปแกเปิดไว้กินอีกนางบอกว่าเขาปลูกไว้ให้กินนั่นละว่าท่าน
เขาไม่กินอ๋อ อันนี้จังคอยประดับเขาจะ
เขา อันนี้ประดับอันนั้นปลูกกินนั่งมา
บอกเขาจะไปทอดเขาเจ้าก็ให้อยู่แต่ ท่านเขาเจ้าถามว่าเอาไปยังจะเอาไปทอดกินจ้าโอเคเอาไปเลย ชอบไปเล่นบ่ให้เอา
ลูกกลมๆนี้นะข้างในเป็นอะไรอ่อมจัน ข้างในนี่เป็นอย่าง ไปพาชมดูไม่มีอย่างแน่ในหัน อ๋อมีห้องมองเด็กเรียนเด็กน้อยเรียน
นั่นนี่ก็มีโอนล้นซ่าพี่น้องโอนล้นซ่า
โอลนซาโอนโอนสลู
โอนล้นซ่าไป ว่าสิเขาโรงแรมบริเขาต่ำ
เดี๋ยวก่อนมือแรงผมหาหกโมงเขาเขามาเช็คไหม
ว่าสิเขาไม่ได้เขา
หกโมงแรงก่อนมาเช็ค
รู้สึกไปปลาเป้าปลาเห็นปะ
ไปเบิ้งป่าเป้างานวัดพี่น้อง อะไรเนี่ยเด็ก ดักน้อยอะไรนางงาม
สุรัตน์ว่าสิดื่มบ่สิดื่มหยัง
Play every time อะไรนะ
ดื่มบ่ได้เจ้า <laughs> ยืมละไลเลย นั่งรถบัส นั่นเดี๋ยวห้องน้ำก็ได้ครับที่เขา
อ๋อรถบัมเห็นที่เราคือทางงานทุ่งสีเมืองมาหญิงรถบัมพุ่น
เออ
เปิดเพลงกัน
เอาไปกินนั่น
เออ หกลูกห้าปอนด์สามลูกสามปอนด์ยิงแม่ ยิงแม่เดี๋ยวฉันจ่ายให้
Yes.
พี่นางน้อยจะยิงแล้วเอาตุ๊กตาตัวใหญ่ๆนะหญิง
เออใช่มาก
อันนี้คือราคานะคะราคา สามลูกสามบาทหกลูกห้าบาทหกลูกหกลูกลดบาทหนึ่ง
ไหนละ
น้ำผู้บ่าวน้อยนี่เด้อหญิง หญิงน้ำผู้บ่าวน้อยนี่เด้อ
อาทิตย์เนี่ย
<laughs> นางยังไม่เคยยิง เอาเอาให้เข้าเป้าดำ ว้าว <laughs> ยิงให้มันเข่าสีดำไหม
สิ่งดัก
ยิงผู้บ่าวหน่อยตอนนี้
เอาเป็นสิ่งอะไรบ้างนี่ออกเลยได้ถามได้นี่เอาได้ Make sure it's not leaning on the table. อ๋อ Otherwise it won't work. โอเคนะ It won't work. ไปดิจ๊ะ
บึ้ม
โอ้ยไปดูทาง
โอ้เธอเอาหกลูกเลยเหรอหญิง
เอาออกหกลูก
มาผัดกันคนละสามลูกมา
เอาให้แสบตาไป ไปเจ้า สวด Pull it right back. Go a bit more. Little bit more. Like that. Let go. Get closer.
อ้าวยิงสิจ๊ะโดนไม่โดนเลยนี่ ยิงควายยิงควายยิงงัวเร็วๆยิงงัวและควายดู เอา เอาเขามันล็อกที่ล่ะ เออเขาในล็อกแล้วก็แน่ไกลๆดืดตรงๆเอาจับไม่ก็บ่เป็นแบบนี้ ถือว่าถือ ลุยปิด
ขี่ไล่ตลอด
โอ้ย ไปยิงผู้ชายได้บ่ค่ะ ยิงแม่นๆแน่เห็นว่าก็ได้
เอ้ามันมันบอกคือยิงปืนด้วยตอนไปเป็นทหารนี่ยิงแม่นอยู่
อ่ะ เอาเอาไหม
มันมันเฉียงมันปะ
ปืนแห้งๆนะเอาไหม ยิงเขาทุยบ้าอ้าว
ได้ไร
ได้สีแดง
โอ้ย
คือเก่งใส่ย่านี่ มันว่าบ่เก่ง ว่าบ่เก่งอย่าเก่งอยู่เด้อ เงายิงเขา
ไม่เคยยิงธนูเคยยิงแต่ยิงปืนอ่ะ
เออยิงได้บ่นั่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ยยังได้สิได้ยิงบ่มื้อนี้เอ้า
เดี๋ยวยิงอยู่เดี๋ยวยิงอยู่แป๊บนึง
เออ ยิงเสียบออกข้างอ้าว เฮ้ยเอาเอา เล็บยาวหลายสั่นละ เออยิงตายของซะ อ่ะ ยิงแล้วก็หันหน้ามาบัดนี้ หันหน้ามา thank you เด้อนะ
เอา
ผู้ใด
ไปไหนไปเมืองเก้าเราเริ่มปวดเนี่ย ต้องการห้องน้ำแล้วโอ๊ยมันเล่นเอาตุ๊กตาน้ำมือหน่อยบดีกว่า ผู้บ่าวซ้ำหน่อย อ๋อยิงกันลูกเยอะลูกบอลที่บดีกว่าบ่
น้องลูกบอลเตะเขาเตะ
ไป มันออกได้บ่ทั้งนี้
ออกได้เหรอนั่น
อ๋อไปไปไป
บ่ย่างกลับก็ได้ถ้าสิย่างกลับ
บ่
ถ่ายรูปส่งให้ฟัง ไม่ค่อยมีหรอกเวลาเนี้ยนอกจากจะเข้าซาซ่ากับ